ขวัญรักแม่มากนะขอบอก ก็อย่างที่เห็นในรายการเลยครับว่าแม่แจ้ของขวัญดูแลขวัญเหมือนดูแลลูกเลย แม่สั่งอะไรขวัญก็เชื่อเกือบทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องเดียวก็เรื่องซนตามวัยนั่นแหละครับ ก็เหมือนกับเลี้ยงเด็กแหละครับ บางเรื่องก็ได้ผล บางทีก็ต้องมีไม้เรียวบ้าง น้องขวัญเป็นเสือไม่ใช่เด็ก เพราะฉะนั้นขวัญจะดื้อกว่าเด็กแน่ๆ ความอดทนของแม่แจ้ต้องสูงกว่าปกติแต่แม่แจ้ก็ยังยิ้มและมีความสุขตลอด และนั่นก็คือความรักและผูกพันของคนกับเสืออย่างน้องขวัญครับ คลิปนี้จะพูดว่าไงดี ดูเหมือนนิ่งๆเรียบร้อย ไม่มีพิษสงอะไรมาก สงบเสงี่ยมเจียมตัว หรือกำลังรอจังหวะอะไรอยู่ รอเผลอสิ นั่นไงว่าแล้ว กระโจนไปที่สระน้ำ จะไปทำอะไรล่ะนั่น อย่าบอกนะว่าจะกระโดดอ่างน้ำอีกแล้วนะน้องขวัญ เอ้ย จนได้ เอ หรือเขาก้าวพลาด อ่ะ มีอีกครั้ง สงสัยจะลองเชิงมั้ง หลังจากนั้นภาพนี้ก็มา มานั่งรออะไรตรงนี้ ขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ช่วยเหลือแบ่งปันค่าอาหารให้สัตว์ป่าทุกสถานีด้วยนะครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่าย ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ